คุณเริ่มวันของคุณอย่างไร แม้ในวันที่โลกภายนอกเหมือนจะหยุดหมุน แต่ทุกกิจกรรมภายในบ้านของคุณยังดำเนินต่อไป เมื่ออยู่บ้าน คุณอาจได้เริ่มกลับมาทำงานอดิเรกที่ชอบอีกครั้ง และค้นพบความสามารถใหม่ๆ คุณไม่เคยต้องหยุดฝัน และทำตามความฝันได้เริ่มจากที่บ้านของคุณ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เมื่อได้กลับไปติดต่อกับเพื่อนๆที่คุณคิดถึง สร้างสุขภาพที่ดีรอบตัวคุณ เพื่อให้คุณพร้อมกับชีวิตนอกบ้านอีกครั้ง เตรียมอาหารที่อร่อยและดีต่อสุขภาพสำหรับทุกคนที่คุณรัก เมื่อวันที่เรากลับไปใช้ชีวิตข้างนอกได้อย่างปกติ คุณก็มีบ้านที่สะอาดเพื่อสุขภาพที่ดีอยู่เสมอ สุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่บ้านของคุณด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้า แอล จี